สวัสดีค่ะ พี่ปลาสุปะลา ทัมมา อันนี้เป็นงานเลเซอร์นะลูกค้านะคะ พี่ปลาเช็คแล้วช่างบอกว่าทนนะทนนะ งานเลเซอร์อะแต่ราคาไม่แพงนะ เป็นทับทิมแท้ประมาณสักอันนี้ประมาณสัก4กะรัตได้นะลูกค้า 4-5 กะรัตได้นะ เป็นงานเลเซอร์นะ ข้อมือประมาณ16นะลูกค้า เป็นงานเลเซอร์นะคะ ไม่ใช่งานชุบนะคะ เป็นงานเลเซอร์นะคะ เวลาเราดึงเนี่ยกดอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาไปใส่ข้อมือ นะคะลูกค้า ลูกค้าก็จะได้ข้อมืออย่างนี้นะ อันนี้เป็นงานเลเซอร์นะ ขายแบบว่าขายพลอยอะนะ650 บาทนะ ค่าส่ง30นะคะ แต่ถ้าลูกค้าซื้อชิ้นเดียวอะนะ ก็650ค่าส่ง30นะ ก็เป็น680แต่ถ้าลูกค้ามีงานอย่างอื่นด้วยก็อยู่ที่650บาทนะคะ ลูกค้า อันนี้เป็นงานเลเซอร์นะ ลูกค้าดูนะคะ เป็นงานเลเซอร์นะคะ650บาทนะคะข้อมือ10 15 16 17น่าจะได้นะ เดี๋ยวพี่ปาลองใส่ดู นะคะ พอดีพี่ปาใส่งานเงิน2,500อยู่นะคะ อันนี้อ่ะก็จะประมาณนี้นะลูกค้า650บาทนะก็จะประมาณนี้ พี่ปาหมุนได้ไหม อ่ะพี่ปาหมุนได้ นี่นะพี่ปาหมุนได้ ก็อยู่ประมาณนี้ก็น่ารักดีนะ ในราคา650บาท แต่ถ้าลูกค้าอยากชุบขาว เอาใส่แล้วรู้สึก drop ไม่สวยเอามาชุบขาวเพิ่มได้ ชุบทองเพิ่มได้แต่ราคาตามความจริงอะเนาะนะพี่ปาฝากชุบหน่อยอะไรเงี้ยได้นะคะ แต่ตอนนี้ราคาอยู่ที่650บาทนะคะ ค่าส่ง30เป็น680นะคะ อ่ะ ก็อย่างนี้นะคะอ่ะอันนี้ขายตามงานนะเท่ากับเราซื้อ ทับทิมแท้เม็ดหนึ่ง650นะเราก็ได้แถมเรือนด้วยนะคะอ่ะ ทับทิมแท้นะ650ถูกกว่าแหวนพี่ปาชุบ5อีกนะลูกค้านะคะถูกกว่าแหวนพี่ปาชุบ5อีกนะคะ แล้วพี่ปามีงาน ชุบ3ไม้นะลูกค้าเป็นงานเงินแท้แต่จุกนี้ไม่ใช่เงินแท้นะแต่เป็นงานชุบ3ไม้นะอ่ะ ลูกค้าดูนะอ่ะ นี่นะ อันนี้นะอ่ะ อันนี้1,250นะลูกค้าเดี๋ยวพี่ปาทับทิมประมาณคือซื้อเอาทับทิมได้ลูกค้าแต่เป็นงานเงินนะ งานเงินเอามาชุบทองร้อยหนา3ไม้นะลูกค้างานเงินชุบทองร้อยหนา3ไม้ อันนี้ได้1,250นะ ไม่ได้บวกเยอะค่ะลูกค้าบวกน้อยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะ อ่ะ ประมาณนี้นะลูกค้านะประมาณนี้นะอ่ะประมาณนี้นะ1,250นะคะชิ้นนี้1,250พี่ปามีกี่ชิ้นอ่ะเอาให้ดูชิ้นนี้นะชิ้นนี้จะสตาร์สวยมาก อันนี้เอาทับทิมเลยนะลูกค้าอันนี้ทับทิมประมาณ ขายทับทิมอ่ะอันนี้ให้1,650นะทับทิมนี้ โอ้ พี่ปาจะเอาทับทิมลงแหวนก็ได้นะแต่ว่า เป็นทับทิมแบบสตาร์ไงเข้าใจไหมขายทับทิมอ่ะอันนี้1,650ทับทิมประมาณ25-30 กะรัตได้ นะอันนี้1,650นะชุบ3นะขายทับทิมลูกค้าทับทิมประมาณ25-30 กะรัตนะลูกค้า อันนี้1,250นี่1,650นะ ไม่ต้องลงไอ้นี้นะลูกค้า ชิ้นนี้ทับทิมก็สวยนะคือได้มาถูกพี่ฟ้าก็ขายถูกนะ อันนี้1,400นะลูกค้า ใหญ่กว่านิดหนึ่ง1,400ชิ้นนี้1,600นะชิ้นนี้เชียร์เลยทับทิมสวยนะลูกค้าเอาไปลงใหม่ได้นะคะพี่ปาขี้เกียจงัด พี่ปาขี้เกียจงัดแล้วลูกค้าเพราะงัดแล้วไปลงแหวน ราคาขายได้2,500เลยถ้าไปลงแหวนชุบทองร้อยอ่ะ ราคาขายได้2,500ถึง3,500เลยเพราะว่าทับทิมสวยนะ ทับทิมสวยเดี๋ยวพี่ปาดูที่มีสตาร์ไหม สตาร์ขายาวด้วยนะเม็ดอย่างนี้ 4-5,000 ได้นะ แต่นี้เขาติดขอบดำนิดหนึ่งนะอันนี้ให้1,650นะลูกค้า เม็ดนี้ใหญ่สุดนะ สวยด้วยนะ1,200 1,400 1,600นะคะ ก็พยายามหางานให้ลูกค้าเนาะ ที่แบบ อันนี้เป็นงานชุบสามไม้นะลูกค้าแต่เป็นงานเงินนะงานเงินชุบสามไม้แล้วก็ จุกนี่ไม่ใช่งานเงินนะลูกค้าจุกมันอะไม่ใช่งานเงินแต่ถ้าลูกค้าเอาทับทิมได้นะคะ อันนี้นะงานชุบสามไม้นะชิ้นนี้ให้1,250นะ ชุบสามไม้นะลูกค้า เฮ้ยราคา <laughs> ราคาบอกผิด ราคาบอกผิดนะ อันนี้ได้ทับทิมเยอะเลยนะ นะคะ นี่นะคะอันนี้1,450แล้วลูกค้าบอกผิดนะ บอกผิด1,450นะคะลูกค้าใหญ่ใหญ่นี่หัวใจ1,450ถ้าลูกค้าเอาไปชุบทองร้อยหนา5ไม้นะอันนี้ชุบทองร้อยหนา3ไม้นะ หนา3นะคะอันนี้หนา3ไม้นะคะ1,450ก็จะเป็นหยดน้ำทับทิมสีออกโอรสอะลูกค้าสีแบบออกส้มๆแดงๆอะสีออกส้มๆแดงๆอะ อันนี้นะ เพราะถ้าชุบทองร้อยหนา5ไม้อยู่ที่ประมาณ2,500นะลูกค้าอันนี้ก็พูดตามหลักความจริงนะ ตามหลักความจริงอันนี้กำไรนิดเดียวลูกค้าไม่ได้บวกเยอะให้1,450นะ นี่นะ ทับทิมก็สวยนะเกินกิมหมอเสี่ยงนะ ลูกค้าคะ พี่ปาได้พอดี งาน moonstone วงเนี้ย moonstone วงเนี้ยงานพี่ปาเนาะชุบขาวแล้วเดี๋ยวไปเปิดให้ลูกชายก่อน อันนี้พี่ปาเหลือชิ้นเดียวเนาะ พี่ปาเหลือชิ้นเดียวเนาะ อันนี้ เหลือชิ้นเดียวนะปกติพี่ปาขาย1,000 กว่าบาทนะลูกค้าอันนี้ชุบขาวเรียบร้อยแล้วอันนี้ให้950พอนะคะไซส์ อะไรอ่ะ วัดไซส์คุณอ่ะเดี๋ยวเอาวัดไซส์ก่อน แล้วจะไม่ ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะคะไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> นะคะแค่เอาที่วัดไซส์ค่ะลูกค้าค่ะเอาแค่ที่วัดไซส์นะคะ อ่ะ60นะลูกค้า60นะพี่ปาให้950นะคะอันนี้เป็น moonstone ปกติพี่ปาขายอยู่1,200ถึง1,800นะอันนี้ให้950พอดีเหลือวงอยู่วงเดียว พอดีส่งให้ช่าง ติดพลอยให้พลอยหายไปเม็ดหนึ่ง พลอยหายไปเม็ดหนึ่ง นะคะพี่ปาก็เลย รุ่นนี้1,850นะคะชุบทองร้อยหนา5 ไมล์ละ นะคะ เดี๋ยวพี่ปาเช็คงานแป๊บหนึ่งนะลูกค้าไม่ต้องรีบนะคะ แต่รีบซื้อได้นะคะเพราะว่า อ่ะ ลูกค้าอันนี้ free size นะแหวน free size นะคะ แหวน free size ก็ลายจะประมาณนี้นะลูกค้า1,450นะคะรุ่นนี้ free size นะ free size นี่พี่ปา56นะ56แต่ถ้าเราจะ ให้ต่ำหรือให้สูงกว่า56ก็ได้นะอันนี้1,450นะ1,450นะคะ1,450นี่นะ1,450นะคะสวยมาก อันนี้เขาทำอย่างดีเลยนะคะทำอย่างดีเลยนะคะ พอดีพี่ปาก็ request ไปนะคะว่าของานที่แบบอย่างดีหน่อย นะคะ อันนี้ก็เท่าไหร่อ่ะ นะคะ ลูกค้าอันนี้พี่ปาได้รุ่นนี้มานะ รุ่นนี้มา รุ่นนี้ถ้าเราไปชุบทองร้อยหนา5ไมล์อะตก 3,500 รุ่นนี้ก็จะขายอยู่ที่ 2,500 เนาะ 2,500 นะแต่ 2,500 พี่ปาไม่ขายนะ 2,500 พี่ปาไม่ขายนะอันนี้ยังไม่ได้ชุบนะลูกค้าข้อมือก็ประมาณ ข้อมือประมาณ16นะลูกค้าข้อมือ16 2,500ไม่ขายนะคะขาย 1,950 1,950 อันนี้ไม่ได้บวกเยอะบวกน้อยนะคะ ขาย 1,950 นะคะเป็น ข้อมือ16นะคะลูกค้าจะเอาข้อมือ15ก็ได้ตัดได้นะตัดได้ลูกค้าไปตัดเองได้ อันนี้ไม่ชุบนะคะอันนี้ได้ 1,950 นะคะเป็น นี่นะคะ เป็น3เม็ดนะคะ 1,950 โอเค แล้วมีอะไรอีกไหม แล้วอันนี้พี่ปาเอามาลดให้นะพอดีพี่ปา พี่ปามาลดให้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่ปาทำงานแป๊บหนึ่ง บางทีงานอะ เรา ของพี่ปาเองไม่มีบางสิ่งบางอย่างพี่ปาก็ต้องส่งช่าง พอส่งช่างแล้ว ต้องตามงานนะไม่ตามก็ไม่ได้อีกช้าช้าช้างานนะ งานช้า ลูกค้าก็ด่าพี่ปาได้นะพี่ปาจะไปด่าช่างไม่ได้นะคะพี่ปาให้เกียรติเขาเพราะพี่ปา ลูกค้าสามารถด่าพี่ปาได้ นะคะแต่พี่ปาไม่สามารถไปว่าไปด่าช่างได้ นะคะ ลูกค้าจะด่าพี่ปาด่าได้เลย ช้า แต่ลูกค้าเป็นคนห้ามนึงว่า ห้ามด่าตัวเองนะคะ ห้ามด่าตัวเอง ห้ามด่าตัวเองคุณปา ห้ามด่าห้ามว่าตัวเองนะ แต่ลูกค้า พี่ปาส่งงานไปชุบอ่ะนะพี่ปาส่งงานไปชุบนะ พอส่งงานไปชุบ แล้วก็ ชุบขาวเรียบร้อยแล้วเนาะ ไซส์60นะลูกค้าวงนี้พี่ปาต้องขายอยู่ที่ประมาณ 1,450 นะ 1,450 เพราะว่า พลอย เพอรีดอทหลุดไปเม็ดหนึ่งพี่ปาต้องไปหาพลอยที่สีเหมือนกันอะเม็ดหนึ่งพี่ปาก็เลยต้องเอามาลดราคาให้ลูกค้าเหลือ950นะที่จริงวงนี้ต้องขาย 1,400 ถึง 1,600 นะลูกค้าอันนี้ลดนะลดนะเพราะว่าพี่ปาไป เอาพลอยที่สีใกล้เคียงนะไม่ใช่พลอยแท้นะเม็ดหนึ่งเห็นนะ นี่นะเม็ดหนึ่งก็เลยจาก 1,400 นะ ก็มาขายขาดทุนนะลูกค้า เหลือ950ไอ้เท่ากันกับรุ่นนี้นะราคาเท่ากันกับ Moonstone นะ อันไหนที่ลดก็คือลดนะลูกค้าค่ะอันไหนที่ไม่ลดก็คือไม่ลดนะคะ ตามนี้เนาะ แหวนสวยมากนะลูกค้า free size นะอ่ะ เป็นข้างในนี่หมอกบงเมืองแล้วแบบข้างในเป็น แก้วกาบแก้วปวกสวยค่ะ1,450นะ free size นะลูกค้าอยากปรับไซส์ไหนก็แล้วแต่ลูกค้าแต่ตอนนี้เขาปรับอยู่ที่56นะคะ56แล้วก็สวยค่ะพญานาควงนี้พี่ปาชุบทองร้อยเอ้ยชุบ5ไมล์แล้วนะ ชุบ5ไมล์แล้วคิดที่450นะ ไซส์60สวย ชุบ5ไมล์แล้วนะลูกค้านี่นะคะไซส์60 450พองานเงินแท้นะลูกค้างานเงินแท้ งานเงินแท้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ปาดูงานแป๊บนึง อ่ะ ไหนอะอยู่ไหนอะ โอเคอยู่นี่ ค่ะพี่ปามีงานสวยมากนะเป็นงานเงินแท้ ไม่อยาก แต่พี่ปายังไม่ได้ชุบนะ บอกไว้ก่อนนะยังไม่ได้ชุบเป็นงานเงินแท้ยังไม่ได้ชุบนะ เป็นงานเงินเลยนะลูกค้านะ เป็นจี้นะจี้ทับทิมนะ จี้ทับทิมแต่สวยนะลูกค้านะลูกค้าดูนะ อันนี้ให้1,450นะลูกค้าจี้ทับทิมนะคะลูกค้าดูนะเขาจะมีร่องรอยการเดินทางแต่ก็สวยนะมีเสน่ห์มากเลยเป็นงานเงินแท้นะ1,450นะคะ แล้วก็จะเป็นเล็กรองลงมานะเป็นงานเงินแท้นะลูกค้า รองลงมานะอ่ะ รองลงมาก็จะเป็น1,250นะคะ star นะคะกิมบอเซียงแล้วก็มี star นะลูกค้า นี่นะกิมบอเซียงแล้วก็มี star พี่ปาลูกทุ่งหน่อยนะงานพี่ปาทำคนเดียวแล้วไม่มีเวลามานั่งแบบ มานั่งจัดวิลิสมาหลาคือ ลูกค้าบอกว่าจะมาที่คือมาไม่ได้จริงคือพี่ปาทำงานแต่ว่าของลูกค้าก็ได้รับทุกคนนะไม่ต้องห่วงอันนี้สีจ้ะ อันนี้สีก็จะแบบเลือดนกเลือดนกอ่ะสีเลือดนกอ่ะ สีเลือดนกอ่ะสีแบบเลือดนกอ่ะอันนี้ได้1,250เช่นกันนะลูกค้า มีอยู่ชิ้นเดียว1,400นะก็คือชิ้นใหญ่นี้หนักมากนะคะ อันนี้ไปหางานที่แบบราคาเบาๆมาให้ลูกค้าเนาะ แล้วก็จะมีพี่ปาชอบงานเนี้ย พี่ปาชอบงานแหวนเพชรพี่รอดอ่ะ แหวนเพชรพี่รอด แหวนเพชรพี่รอดนะ แหวนเพชรพี่รอด เดี๋ยวนะ แหวนเพชรพี่รอด แหวนเพชรพี่รอดลูกค้าเนี่ยนี่นะคะแหวนเพชรพี่รอด อันนี้ได้390 บาทนะคะที่จริงต้องขาย450นะคะแหวนเพชรพี่รอด นะคะนี่แหวนพี่รอดอะแต่เป็นแหวนเพชรอะ เนี่ยอยู่อย่างเงี้ยลูกค้านี่390 บาทนะนี่นะ งานเงินแท้นะลูกค้าอันนี้พี่พาวัดไซส์นะ มีไซส์56นะลูกค้า มีไซส์56มีไซส์54นะ มีไซส์54นะคะมีไซส์52 52นะคะ มีไซส์52มีไซส์54มีไซส์52นะคะพี่ปาใส่ให้ดูนะ ก็จะประมาณนี้นะ390 บาทนะลูกค้าโอเค เข้าใจตรงกันเนาะ เข้าใจตรงกันแล้วก็จะมีพวกแหวนเพชรอะแต่พี่ปาจะมาเปลี่ยนเป็นบุษราคัมไง แหวนเพชรอะ แหวนเพชรแนวเนี้ยเนี่ยแหวนเพชรแนวเนี้ยเนี่ยแหวนเพชรแนวเนี้ย แนวเนี้ยแล้วพี่ปาจะมาเปลี่ยนพลอยเป็นบุษราคัมเดี๋ยวจะมาขายงานบุษราคัมเนาะ บางทีหรือว่าเป็นเพทายก็ได้นะเดี๋ยวจะขายให้ราคาแบบย่อมเยาเพราะว่ามีพลอยแท้อยู่เดี๋ยวแปลงร่างก่อนนะเดี๋ยวแปลงร่างเสร็จเดี๋ยวมารีวิวนะจ๊ะ